แล้วทุกคนเดี๋ยเขฮกสิได้เขาไปลงรถอยู่ที่บพอสอุดรเนาะทุกคนบรรยากาศบรรยากาศเส้นทานอุดรทุกคน โอ้กําลังสิจูดกําลังสิปล่อยบอลลูนเดี๋ยวเาสิพาทุกคนไปเบืองหนึ่งนะโอ้มีบอลลูนหลายอย่างเลยขักแล้วขักเดี๋ยวผาทุกคนเบิ่งบรรยากาศแล้วตอนนี้เราก็ะชิเขาไปที่บกซเนาะ มาถากผู้โดยสารเนาะเออเป็นยืนแถวเป็นระเบียบเนาะเออเป็นคิวที่ว่าเป็นภาพที่สวยงามทุกคนที่ว่าเป็นระเบียบเนาะเป็นบทสร้างความลำ <c oughs> บาใกใจให้กับผู้โดยสารเ่อดีไลน์เนาะเป็นภาพที่สวยงาม <c oughs> ตอนนี้เขากับชิลงแต่รถแล้วเนาะ เราไปสิบไปอันเส้นท่าน, <c oughs> นทุกคนเนาะนี่เป็นบรรยากาศอยู่บกบกศออ,อุดรเนาะทุกคนถือว่ามีรถจัมโบ้เต็มเลยอตอนนี้เรากำลังมาหอดที่บกศออะไรทุกคนเข้าสียางไปที่เซ็นท่านอุดรเนาะทุกคน าพาทุกคนไปสมบรรยากาศอยู่ที่เส้นทานอุดรน,น้อยหนึงน่งเนาะและเราก็สิไปจองตั๋วรถไฟเนาะอยู่ที่สถานีรถไฟกับห้างอย่างนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวห้องสยามติดไปเนาะเดี๋ยวเรา,า,าไปเบิงไปสมบรรยากาศอยู่ที่เส้นทานอุดรน,น้ากันนะท,ทุกคนสช่วงหนึ่งที่ว่าคึกคืนเติบเนาะอยู่ที่เส้นทานบอมเมนไซเห็นอยู่ทางรถบางกีมีซื้อไวอยากเขาไปเบิงขนาดเนาะ 영 yeah. เฝ้าทุกคนเส้นทางอุดรเดี๋ยวเอายางเขาไปเบิ่งว่ามียังไหนเนาะแล้วจังคอยเขาขึ้นไปจองปีรถไฟทุกคนเดี๋ยวพาเขาไปสมงานหน่อยหนึงน่งเนาะ อ้าวทุกคนครูเป็นจัดงานยังนเนาะเดี๋ยวเฮอยาเขาไปเบ่งกัน,กนเซ็นท่านอุดอรเป็นเห็ดเป็นบอลลูนเนาะนเป็นเห็ดเห็ดโซ่ซื่อๆเนาะ รุ่นน้อยช่วยงามขนาดทุกคนช่วยยทุกคน่วยงามขนาดทั้งน

เดี๋ยวสิพาเขาไปสมบรรยากาศเนาะอยู่ในอยู่ใน,ในตึกเนาะแล้วก็โซนอาหารทุกคนค่ะแล้วก็เนื่องด้วยจาวันนี้นะคะจำนวนผู้ท่องเที่ยวนะคะลูกค้าที่สุกขขัดคารเซ็นเตอุดรธานิงของเราวันพุธเยอะนะฮะทรัพย์สินมีค่านะคะของมีค่าอาจจะของความรบกวนนะคะติดตัวไว้กับบ้านนะฮะนะคะก็ไม่มี ลงผิดสินค้าไปนะคะไม่ใช่ของที่นด้หาขอความร่วมมือนิดนึงค่ะนำถุงเป็นจากทางเจ้าหนที่ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเขาไปสุ่มดันในกันทุกคนคนไลน์มาโเป็นรอบๆเลยคะตอนนี้ขอเรียกเชิญคิเจ็ดค่ะคิเจ็ดค่ะว้าวทุกคนดันในเนาะ ก็พนเอาผ้ามาซงเลยเนะาะพนเอามาเอาผ,ามาอาผา้มาให้เอาพระกุดเทามาให้ลูกข่าที่ว่าเขามามีได้รงเนาะทุกคนผู้ไดที่ว่าบ่สะดวกไปวัดกลมาที่ศูนการข่าวอุดรได้เนาะทุกคนศูนการข่าเซนทันอุดรมีบอทรงผ่าอีก มีการโซรถเนาะอยู่บนนี้จ้บ่แม่นใ่้ก็สิบ่ได้เข้าไปในรายทุกคนก็สิมาอยู่ซํานี้เนาะถ้าเบิงบรรยากาศเล็กน้อยอยู่นี่เพราะว่าเฮาก็สิเฝ้าไปจองตัวรถไฟเนาะอยู่สถานีรถไฟแน่ ย่านรถไฟเต็มเดี๋ยวสิพาสมเบองนหน้หนึ่งเนาะ,ะเดี๋ยวเบิงส่วนอาหารทุกคนยังไง

คือว่าเพิ่อนสิเอาขื้นเอาขื้นเป็นยามเป็นยามเนาะคือว่าแต่ละเวลาเนาะเพิ่นจะเอาขื้นให้นักท่องเที่ยวได้ส้ม้วก็ได้่ายหูก,กันทุกคนตอนนี้เพิ่นก็เอาลงขึ้นเนาะคือว่าสิเป็นเป็นคิวเป็นเวลาเวลาไปเนาะเพิ่นจัดให้มีการโซบอลลูนให้ลูกขาที่ว่ามาเที่ยวได้ทายผาพเนาะ อะไรบัตนดีดนเบาเมนใส่กับสีพาทุกคนยางไปที่สถานีรถไฟทุกคนโอ้่ามีรถรือบอเนาะเดี๋ยวฮอร์ชิยางไปจองตัวนำกัน,กนจ,จองตัวเขากรุงเทพเนาะทุกคนอีกจะมีรถตู้ไปน้องค่ายเนาะน้องค่ายลอยเอด ซิมังขาวมีทางมา,านา่บรรยากาศของเซนทันด,ดอนชานีทุกคนตอนนี้เข้าก็อยู่ที่สถานีรถไฟอุดรแหลนะเนาะเข้าก็ซสื่อตัวแหละทุกคน เือว่ารถสะออกอยู่ประมาณหนึ่งถุ่มสามที่แปดเนาะในตอนนี้บราเมนไส้กับพีพาทุกคนย่างไปหล่อดินอยู่แถวโซนนันเนาะ,นะที่เป็นโซนศูนย์การค้าห่างยูดีทาวเนาะทุกคนเพื่อตอนนี้กับคำ้วเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปย่งางหล่อเบิ่งหล่อส้มของกินเนาะบราเมนไส้กับย่างพันกินเขาไเปเบิ่งหางมีบรรยากาศอย่งงางใดสวรรค์ไกลปีใหม่นะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันทุกคน เนาะกกเป็นบรรยากาศคำๆอยู่ที่หนาสถานีตดไฟอุดรทุกคนคือคืนเนาะมัน,น,มนี่เดี๋ยวห้าวยางเข้าไปทีทางยูดีแถ่เนาะก่อนที่ห้าสีขึืนรถเนาะคือว่าห้าก็ขคืนรถมนันี้มีเปลาหไม้กับคือว่าไปลงอยู่ที่สถานีบางซื่อหรือว่าสถานีอภิวั นอทุกคนบางซื ff, <c oughs> sure been, ้อเปลี่ยนเป็นอภิวัตรเนาะยังแบบจือซื้อบมเต็มุกคนแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะทั้งหาของยูนิทิลเบื้องนั้นก็จะเป็นสถานี รถไฟวุดดอนเนาะคือว่าเสื้องามเลยทุกคนส่งแบบยุโรปเนาะโอ้มีเพลงเขามีหมวกมีเสือเนาะ มัวกบใบละ8ปบาทและก็อร่อยหาซิบเนาะสูงกับอร่อยหนึ่งโอ้มีแต่เพลงทุกคนยังไปไก่เพลงบ่วได้ย่างติดลิกาซิฟเนาะเดี๋ยวบนได้มีเพลงบาูเมใส่กัสตัดออกเลยทุกคน <c oughs> เขามาที่ห่างยูนิยูนิท่าวนะ้องทุกคนอ่ายูนิกะซิมีพระพุทธหูบที่ว่าเป็นหน้าว่างไว้น่าจ,จะไว้ให้สูง

เราปลีป่ยนปลาหมึกหอยขนาด <S <S หกบาทไทยสีหาอาหารแบบเขาเนียวนะทุกคนเราเป็นใส่กินแบบเขาเนียวทุกคนจังอีมเนาะ พอ <laughs> ข่นกินเขาเจ้าเขาวุ้งบอเมนใส่บโบคอยอิ่ม và cùng thủ phần ตีงกับเขาเนี้ยทุกคนหอนหอนหอนไปหากินเขาก่ะอ๋อมีแต่ของเ,เป็นตะแสบกุ๋งเต็นกุ๋งเต็นก็มี ว้าวชูชิตาแสบแทบชูไม่ค้ไมดูก่อนได้นะคะสิบาทด้วยซิละ1ิบาท้นไะกินอะรไทโอ้โหอาหารไทยขนมไทยเนาะเชอมอนดองไข่ลุกโตมีมต่แนวเป็นตาแสบทุกคน หมกกระไดแล้วเนาะต้องกินเขาอ้าวหมกใหม่คล้ายเครื่องกับเป็นตะมวลนคนคนสื่อกลายเนาะคนล้ายกลาย กระไดเขากินแหละทุกคนเขาก็ะิปนดนางขารดออกเนาะวันนี้วไก่ไก่โมทีรารถเสียอ,ออกแล้ทุกคนทุกคนตอนนี้รถกระมากแล้วเขาก็อยู่ที่ขั้นที่สองเนาะที่นางที่ซาแปดนื่ที่นั่งที่28ทุกคน เอาพลังขึ้นรถแ้่ทุกคนและพบกันที่กรุงเทพทุกคนสำหรับผู้ไดทีบาอยู่กรุงเทพกับทางไายหากันไห้เนาะทักทายหากันเปรลินทำกันให้ทุกคนผู้ไดใเจดีกับส่วนกันไปรลินเนาะทุกคนพบกันที่กรุงเทพได้